ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประวัติแม่มดครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเหล่าครูในโรงเรียนสอนแม่มด Cackle Academy ซึ่งผมก็ได้รวบรวมทั้งในเวอร์ชั่นเก่าและเวอร์ชั่นใหม่ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ว่ามีครูคนไหนเคยสอนอยู่ในซีรีส์ The Worst Witch บ้าง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชมกันเลยครับ แน่นอนว่าครูคนแรกที่เคยสอนอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิลก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบรรพบุรุษของครูแคคเกิลเอง ซึ่งคนนั้นก็คือเฮอร์ไมโอนี่แคคเกิล เธอเป็นแม่มดที่ก่อตั้งโรงเรียนครูแคคเกิลขึ้นมา และเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน แถมยังได้รับการยกย่องว่าเป็นโรบินฮูดแห่งโลกเวทมนต์ด้วย เพราะเธอมักจะขโมยเงินจากคนรวยที่ชั่วช้าแล้วเอามาแจกจ่ายให้กับคนจน ส่วนครูคนที่สองที่ปรากฏตัวมาใน The Worst Witch ก็คือครูแบท เธอเป็นครูสอนท่องมนต์และสอนอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิลมานานมาก จนครูหลายๆ คนในปัจจุบันต่างก็เคยได้เรียนกับเธอมาแล้วทั้งนั้น ซึ่งอายุของครูแบทก็น่าจะเกินร้อยปีไปแล้ว เธอมักจะมีนิสัยที่บ้าๆบอๆ แต่ก็เป็นครูหนึ่งคนที่นักเรียนรักมาก ส่วนคนต่อมาก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครูโรแวนเว็บ แม้ว่าในเวอร์ชั่นปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โรแวนเว็บจะไม่ได้เป็นครู แต่ในเรื่องราวของเวอร์ชัน Netflix นั้น เขาเป็นแฟนกับครูแบทและเข้ามาสอนอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิลพร้อมกัน โดยวิชาที่เขาสอนนั้นก็คือวิทย์คาถา ก่อนที่เขาจะถูกครูกันเลดเสกให้กลายเป็นกบ แล้วติดอยู่ในร่างกบนั้นมานานหลายปี จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากมิลเดรดฮับเบิลแล้วกลับมาเป็นครูสอนวิทย์คาถาอีกครั้ง คนต่อมาก็คือคุณนายอัลมาแคคเกิลแม่ของครูแคคเกิลคนปัจจุบัน ในสมัยที่ยังเป็นครูใหญ่คุณนายอัลมานั้นโหดมาก ถึงขนาดที่ลงโทษอากาธาลูกสาวของตัวเองที่ทำผิดด้วยการส่งตัวไปที่เวิร์มวูดโรงเรียนที่เต็มไปด้วยแม่มดนิสัยไม่ดี และก็ยังเกือบจะส่งตัวยายของมอสตามไปด้วย เพราะความผิดที่แอบเข้าไปในห้องพักครู ส่วนอีกคนหนึ่งที่เคยปรากฏตัวมาในเนื้อเรื่อง แต่ไม่ได้มีบทบาทมากนัก ก็คือแม่ของครูดิว หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่มีความเกี่ยวข้องกับครูดิว เนื่องจากเธอนั้นมีใบหน้าที่เหมือนกับครูดิวอย่างมาก ครูคนนี้ปรากฏตัวมาใน The Worst Witch Netflix ตอนที่เกิดหมอกแห่งกาลเวลา โดยทำหน้าที่ถ่ายรูปหมู่ให้กับพวกครูแคคเกิลในวัยเด็ก แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อออกมาว่าเธอชื่ออะไร และก็ยังมีครูอีกคนหนึ่งไม่ทราบชื่อ เธอปรากฏตัวมาแค่ไม่กี่วิเท่านั้น ในเนื้อเรื่องตอนย้อนอดีตของครูฮาร์ดบลูม ซึ่งครูคนนี้ปรากฏตัวมาเพื่อจะตามครูฮาร์ดบลูมที่แอบหนีออกมาจากโรงเรียนกลับไป ส่วนครูคนต่อมาก็คือครูเอดาแคคเกิลหรืออเมเลียแคคเกิล เธอเป็นครูใหญ่คนล่าสุดของโรงเรียน และเป็นที่รักของใครหลายๆคน ในเวอร์ชันปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แม้ว่าครูแคคเกิลจะมีตำแหน่งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียน แต่ว่าเธอก็มีหน้าที่สอนวิชาวิทย์คาถาด้วย ส่วนในเวอร์ชั่นของ Netflix ครูแคคเกิลจะทำหน้าที่แค่ดูแลรับผิดชอบนักเรียน ไม่ได้ลงไปสอนด้วยตัวเอง ครูคนต่อมาก็คือครูฮาร์ดบูม ครูสอนวิชาปรุงยาและเป็นรองครูใหญ่ ครูฮาร์ดบูมมักทำตัวเข้มขรึมเพื่อทำให้นักเรียนรู้สึกหวาดกลัว จะได้ไม่มีใครกล้าทำผิดกฎระเบียบ แต่ว่าภายใต้ความโหดเหี้ยมนั้น ลึกๆแล้วครูฮาร์ดบูมก็เป็นคนที่รักนักเรียนมาก และพร้อมยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนเอาไว้ ครูคนต่อมาก็คือครูดิว ครูสอนวิชาพละ ในเวอร์ชันปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครูดิวเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้มีเวทมนต์ แต่ว่าเธอก็เป็นคนที่รักโรงเรียนครูแคคเกิลอย่างมาก และนักเรียนหลายๆคนก็ให้ความเคารพต่อเธอ ส่วนในเวอร์ชั่นของ Netflix ครูดิวมีฐานะเป็นแม่มดเหมือนกับคนอื่นๆ แถมยังเก่งกาจด้านกีฬา ซึ่งนอกจากวิชาพละแล้วครูดิวก็ยังเป็นครูสอนวิชาขี่ไม้กวาดอีกด้วย คนต่อมาก็คือครูครอสเชด เธอปรากฏตัวมาในซีรีส์ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยย้ายเข้ามาสอนวิชาท่องมนต์แทนครูแบทที่ขอลาออก ซึ่งครูครอสเชดก็มีนิสัยหลายอย่างที่คล้ายกับครูแบท แต่ว่าไม่ค่อยทำตัวบ้าบอเท่าครูแบทมากนัก ส่วนครูอีกหนึ่งคนก็คือครูกาเบรียลกิบเบิล ซึ่งเป็นหลานสาวของครูแคคเกิล เธอเข้ามาสอนในโรงเรียนครูแคคเกิลช่วงสั้นๆ ในฐานะครูฝึกหัดที่มาขอฝึกงาน ในช่วงแรกครูเกเบิลต้องเจอกับความกดดันอย่างมาก เพราะไม่สามารถรับมือกับพวกนักเรียนได้ แถมยังไม่มีใครยอมเชื่อฟังเธออีก แต่ว่าภายหลังครูเกเบิลก็สามารถเอาชนะใจนักเรียนจนได้รับความเคารพ และหลังจากฝึกงานที่แคคเกิลเสร็จ เธอก็ได้กลับไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยเวียซิเตอร์เหมือนเดิม ครูอีกหนึ่งคนที่เคยโผล่มาในช่วงสั้นๆ นั่นก็คือครูแลมไลเทอร์ เธอได้รับเชิญจากครูแคคเกิลให้เข้ามาสอนศิลปะ เนื่องจากทางโรงเรียนกำลังจะมีการจัดนิทรรศการสัปดาห์แห่งศิลปะขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้แสดงผลงานด้านศิลปะของตัวเอง ครูแลมไลเทอร์เข้ามาโดยไม่รู้ว่าโรงเรียนครูแคคเกิลนั้นเป็นโรงเรียนสอนแม่มด ซึ่งเธอก็ได้ทำการสอนศิลปะให้กับนักเรียนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ จนกระทั่งพอหมดหน้าที่แล้วครูแลมไลเทอร์ก็แยกย้ายกลับไป ส่วนครูคนต่อมาก็คือครูไนติงเกล เธอได้เข้ามาเป็นครูสอนท่องมนต์แทนครูคอสเชดในซีรีส์ The New Worst Witch โดยมีนิสัยชอบแต่งตัวเสื้อผ้าสีฉูดฉาด และเป็นคนที่อารมณ์ดี เข้าใจหัวอกของนักเรียน ทำให้จึงได้รับความเคารพต่อนักเรียนอยู่เสมอ และการที่ครูไนติงเกลเอาใจนักเรียนมากจนเกินไป ทำให้เธอจึงมักจะมีปากเสียงกับครูฮาร์ดบูมอยู่บ่อยๆ เพราะมันทำให้พวกนักเรียนขาดวินัยไม่ค่อยทำตามกฎระเบียบ เราจึงมักจะเห็นครูสองคนนี้ทะเลาะกันเป็นประจำในซีรีส์ The New Worst Witch ส่วนคนต่อมาก็คือครูสวูป ครูสอนวิชาพละที่ปรากฏตัวมาใน The New Worst Witch เหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านั้นสมัยที่ยังเป็นนักเรียน ครูสวูปเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนเพนแทงเกิลที่เคยมาแข่งขันกับโรงเรียนแคคเกิล แถมยังมีเรื่องทะเลาะกับพวกมิวเดตในตอนนั้นอีก แต่ว่าพอหลังจากจบการศึกษา ครูสวูปกับมิวเดตก็ได้กลายเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่วิทยาลัยเวียซิเตอร์ และพอจบจากที่นั่นเธอก็ได้กลับมาที่แคคเกิลอีกครั้งเพื่อเป็นครูสอนวิชาพละคนใหม่แทนครูดิว ส่วนอีกหนึ่งคนที่เคยอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิลก็คือแคสเปียนบลูมเขามีตำแหน่งเป็นบรรณารักษ์ที่คอยดูแลห้องสมุดแคสเปียนปรากฏตัวมาในซีรีส์ The New Worst Witch และแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นครูที่ทำหน้าที่สอนหนังสือแต่ว่าเขาก็มักจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของโรงเรียนเหมือนกับครูคนอื่นๆส่วนคนต่อมาก็คือแม่ครัวทาปิโอกาในเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทาปิโอกานั้นเป็นเพียงแค่แม่ครัวธรรมดาที่ถูกจ้างให้มาทำอาหารเท่านั้นแต่ในเวอร์ชัน Netflix ทุกคนในโรงเรียนเรียกเธอว่าครูทาปิโอกาซึ่งหน้าที่หลักของเธอก็คือการทำอาหารให้กับนักเรียนแต่ว่าก็มีหน้าที่คอยดูแลนักเรียนไปด้วยคล้ายกับเป็นครูผู้ช่วยและอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นครูในโรงเรียนแคคเกิลก็คืออากาธาแม้ว่าเธอจะไม่ใช่ครูจริงๆและไม่มีใครในโรงเรียนยอมรับแต่อย่างน้อยในตอนที่เธอเข้ามายึดโรงเรียนเอาไว้ก็ได้มีตำแหน่งเป็นครูใหญ่ชั่วคราวที่สามารถออกคำสั่งอะไรก็ได้ให้ทุกคนทำตามก่อนที่ภายหลังจะถูกพวกนักเรียนจัดการลงในที่สุดด้วยเหตุนี้จึงถือว่าอากาธาเองก็เคยมีตำแหน่งเป็นครูเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบก็ตาม ครูอีกหนึ่งคนที่เคยเข้ามาสอนอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิลก็คือครูดาร์กไซด์ตัวปลอมซึ่งที่จริงแล้วก็คือมิลเดดที่กินน้ำยาทำให้ตัวเองฉลาดแต่ว่ามันกลับส่งผลข้างเคียงทำให้กลายเป็นคนแก่มิลเดดที่ไม่อยากถูกจับได้ก็เลยปลอมตัวเป็นครูดาร์กไซด์เข้าไปสอนหนังสือแถมเธอยังสอนได้ดีมากๆจนเพื่อนหลายๆคนต่างพากันชื่นชอบก่อนที่ภายหลังคาถาจะเสื่อมลงจนกลับมาเป็นมิลเดดคนเดิมคนต่อมาก็คือครูกันเลดเธอเป็นแม่มดชั่วที่แฝงตัวอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิลมาเนิ่นนานเธอปรากฏตัวมาใน The Worst Witch Netflix ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งโดยวีรกรรมของเธอก็คือการเสกให้โลแวนเว็บกลายเป็นกบเพื่อแย่งตำแหน่งครูสอนวิทย์คาถาและพอหลังจากที่ถูกจับได้จนโดนไล่ออกแล้วเธอก็หันไปร่วมมือกับอากาธาเพื่อวางแผนยึดครองโรงเรียนแต่ว่าก็ถูกพวกนักเรียนขัดขวางเอาไว้จนสุดท้ายทั้งครูกันเลดและอากาธาก็ถูกผนึกเอาไว้ในรูปภาพไม่ให้ออกมาก่อความวุ่นวายได้อีกครูคนต่อมาก็คือครูโมครูสอนศิลปะที่ปรากฏตัวมาใน The Worst Witch Netflix ซีซั่นสองโดยในตอนแรกครูโมเป็นครูที่นิสัยดีชอบช่วยเหลือนักเรียนแต่ว่าที่จริงแล้วเธอเป็นหนึ่งในลูกน้องของอากาธาที่แอบแฝงตัวเข้ามาเพื่อจะหาทางช่วยปลดปล่อยอากาธาให้เป็นอิสระซึ่งเธอก็ทำตัวลับๆล่อๆอยู่หลายครั้งแต่ก็แทบไม่มีใครสังเกตเพราะเบื้องหน้าครูโมนั้นทำตัวเป็นคนดีมากมีแค่ครูฮาร์ดบูมที่พยายามสืบหาความจริงจนกระทั่งได้รู้ว่าครูโมนั้นแอบปลอมแปลงเอกสารเพื่อให้ตัวเองได้เข้ามาสอนในแคคเกิลและในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ศิลาก่อตั้งดับศูนย์ครูโมนั้นได้โอกาสที่จะช่วยอากาธาหนีออกไปแต่ว่าในท้ายที่สุดเธอก็กลับตัวกลับใจแล้วหันมาช่วยเหลือทุกคนเพราะตั้งแต่ที่ครูโมได้พบเจอกับมิลเดรดฮับเบิลมันทำให้จิตใจของเธอเริ่มอ่อนโยนลงครูโมก็เลยตัดสินใจยอมมอบพลังทั้งหมดของตัวเองจุดศิลาก่อตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนและทุกคนให้ปลอดภัย ส่วนครูคนต่อมาก็คือครูฮับเบิลแม่ของมิลเดรดฮับเบิลครูฮับเบิลนั้นเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่ได้รับโอกาสจากครูแคคเกิลให้เข้ามาเป็นครูสอนศิลปะในโรงเรียนแม่มด แต่ด้วยความที่ครูฮับเบิลนั้นเป็นมนุษย์ทำให้จึงไม่ค่อยได้รับความเคารพจากแม่มดส่วนใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ว่าต่อมาเธอก็ได้รับพลัง เนื่องจากมิลเดรดใช้ดาวอธิษฐานขอพรให้แม่มีเวทมนต์ และนั่นก็ทำให้ครูฮับเบิลใช้เวทมนต์ไปในทางที่ผิด จนถูกเวทมนต์กลืนกินจิตใจไปทีละนิด สุดท้ายมิลเดรดก็เลยหาทางทำให้เวทมนต์ในตัวของครูฮับเบิลหายไป และผลจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ครูฮับเบิลจึงโดนไล่ออกและถูกส่งตัวกลับบ้านไป ครูคนต่อมาก็คือครูเฮมเนเทิลในซีซั่นที่สี่ของเวอร์ชัน Netflix นั้น ครูดิวมีอาการป่วยทำให้ไม่สามารถสอนวิชาพละได้อีกทำให้โรงเรียนจึงจะต้องหาครูคนใหม่มาสอนแทน และครูเฮมเนเทิลก็ได้รับโอกาสนี้ เธอเข้ามาสอนด้วยท่าทีที่เป็นคนดีไม่มีพิษภัย แต่ว่าครูดิวนั้นมองออกตั้งแต่แรกว่าครูเฮมเนเทิลต้องมีบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่เบื้องหลัง เพราะทั้งสองเคยเป็นเพื่อนกันและถูกครูเฮมเนเทิลหักหลังมาก่อน ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ครูดิวคิดเอาไว้ เพราะครูเฮมเนเทิลพยายามผลักดันให้อีนิดได้กลายเป็นตัวแทนนักกีฬาของโรงเรียน แล้วหลอกใช้ให้อีนิดไปขโมยสูตรน้ำยาเพิ่มความเร็วของครูดิวมาให้ พอหลังจากได้สูตรน้ำยาไปแล้ว ครูเฮมเนเทิลก็ทิ้งทุกคนแล้วหนีกลับไปที่โรงเรียนเก่าของตัวเอง เนื่องจากเธอแฝงตัวเข้ามาในแคคเกิลเพียงแค่ต้องการสูตรน้ำยาของครูดิวเท่านั้น แต่ผลสุดท้ายในวันแข่งขัน ลูกศิษย์ของครูเฮมเนเทิลก็พ่ายแพ้ให้กับอีนิด แล้วครูเฮมเนเทิลก็ถูกครูดิวจับตัวไปส่งให้คณะกรรมการตรวจสอบเพื่อลงโทษตามความผิด ส่วนครูคนสุดท้ายที่ได้เข้ามาสอนในโรงเรียนครูแคคเกิลนั่นก็คือครูเดซี่ ครูสอนวิทย์คาถาอัจฉริยะ ครูเดซี่ปรากฏตัวมาใน The Worst Witch ฉบับ Netflix ซีซั่นที่สี่ ซึ่งเขาเข้ามาทำหน้าที่เป็นครูสอนวิทย์คาถาคนใหม่แทนครูโรแวนเวฟที่ได้เกษียณออกจากโรงเรียนไป ในวันแรกที่เข้ามาถึงครูเดซี่ได้พบกับเมเบล และเห็นว่ารถเข็นขายของของเมเบลนั้นมีตะปูชำรุดอยู่ จึงคิดจะช่วยต่อเข้าไปให้ แต่ว่ามันกลับทำให้รถเข็นของเมเบลพังไปแทน แถมเขาก็ยังพยายามตามจีบแม่ของเมเบลอยู่หลายครั้ง จนทำให้เมเบลรู้สึกเกลียดครูเดซี่และคิดจะล้างแค้นโดยการทำให้ครูเดซี่ถูกไล่ออก แต่ว่าในภายหลังด้วยความใจดีของครูเดซี่ทำให้เขาจึงกลายเป็นที่รักของนักเรียนหลายๆคนรวมถึงเมเบลด้วย ถึงแม้ว่าครูเดซี่จะเป็นคนที่มีนิสัยบ้าๆบอๆ แต่ว่าเขาก็เป็นอัจฉริยะที่คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆเกี่ยวกับเวทมนต์ขึ้นมามากมาย หนึ่งในผลงานชิ้นเอกของเขาก็คือเครื่องสร้างน้ำยาอัตโนมัติ ที่สามารถสร้างน้ำยาได้โดยไม่ต้องใช้หม้อต้มแบบโบราณ และเครื่องทำน้ำยาตัวนี้มันก็มีประโยชน์อย่างมาก เพราะมันสามารถช่วยครูแคคเกิลที่ถูกอากาธาทำให้กลายเป็นเศษผลึก จนฟื้นกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของครูที่เคยสอนอยู่ในโรงเรียนครูแคคเกิล โรงเรียนสอนแม่มดประจำซีรีส์ The Worst Witch หากมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวในครั้งหน้าจะเป็นอะไรอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ